ประเด็นเหรอ อิงฟ้าบอกก่อนว่าจะมีดราม่า
เราเป็นนกฟีนิกซ์เราไม่มีวันตายอยู่แล้วครับ
ตามติดนักข่าว ดูเหอะไว้ล่ะ พี่ก็ถามปกตินั่นแหละ
อืม
อันนี้ถ่ายยังไง
ถ่ายแล้ว
ไม่แรงมากไม่แรงมากก็สั่งของไปแล้วมีคนแกะด้วยงงมากของสั่งของพิมรี่พายนะคะวันนี้
สั่งอะไรมาคะ
กระดาษทิชชู่คือตอนนี้เต็มห้องแล้ว สั่งอะไรเยอะแยะก็ไม่รู้ ไม่ประเด็นก็คือแบบว่าอยากลองใช้ดูไง อันนี้รีวิวปะเนี่ย อันนี้รีวิวปะเนี่ย
แอบรีวิวนะ
แอบรีวิวปะเนี่ย วันนี้ เราจะไปหมายไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอ โอเค วันนี้เราจะไปหมายค่ะสองหมาย
ไปใครไปหาใครบ้าง
คือ อิงฟ้าอันดับแรกก่อนที่บางพี แล้วก็หมายที่สองก็คือกองฉลากพัดที่เป็นดราม่าอยู่นะตอนนี้
อ๋อไหนตากล้องอยู่ไหน
นี่ตากล้องเราหล่อสุด สีผมเลิศสุด
โอเคสองหมายจุกจุก
จุกๆ ไปค่ะ จะบอกว่าวันนี้ไปสัมภาษณ์อิงฟ้า เป็นหมายแรกแล้วก็ประเด็นเหรอ ประเด็นก็จะเป็นเรื่อง อิงฟ้าบอกก่อนว่าจะมีดราม่าทุกครั้งถ้าทำอะไรหรือว่าขยับตัวนิดนึงก็จะเป็นดราม่าแล้ว วันนี้ก็จะไปถามประเด็นดราม่าหลาย ๆ เรื่องก็จะเคลียร์ของ อิงฟ้า
พอดีว่าผมทำงานกับน้องใน มิวสิกวิดีโอเค้กได้แล้วก็ได้ข่าวว่าน้องเขาชอบทำเพลงอยากร้องเพลงก็เลยถามเขาว่าเขาก็บอกว่าเขาจริงๆแล้วเขาชอบร้องเพลงแสดงคอนเสิร์ต
ก็เลยชวน
ก็เลยชวน
ตอนนี้ก็สัมภาษณ์อิงฟ้าเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอหมายสองตอนเย็นเลย ประเด็นของอิงฟ้าวันนี้ก็จะเป็นของ ที่ถ่ายรูปกับ ประเด็นกองฉลากพัดที่ถ่ายรูปคู่ แล้วก็มีประเด็นขึ้นมา อิงฟ้าเคลียร์ชัดแล้ววันนี้ก็คือแบบ เหมือนแบบเดินจากเวทีแล้วก็มาถ่ายรูปปกติเลย ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีการพูดคุยถึง เรื่องกองฉลากพัดด้วยให้มาเป็นพรีเซนเตอร์อะไรก็ไม่มีนะคะ ทุกคน ก็เคลียร์ทุกอย่างแล้ว โอเคค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่กองฉลากพัดแล้วนะคะ
ครับผมก็เป็นงานครบรอบ 2 ปีนะฮะ Immortal Race
อือฮึ
2 ปีไม่มีวันตาย
ค่ะ
เราเป็นนกฟีนิกซ์เราไม่มีวันตายอยู่แล้วครับ เราเพิ่งจะ เริ่มจะบินฮะ เราจะไปอีกนานนะ แล้วก็เลยอยากเชิญทุกคนมาเป็นสักขีพยานตอบแทนลูกค้า ขอบคุณลูกค้าแล้วอยากให้ทุกท่านที่มาเนี่ยได้ของขวัญกลับไป ก็คือมันมีกระแสข่าวขึ้นมาว่ามีแพลตฟอร์มหนึ่งเนี่ยที่ ไปจ้างคุณณวัฒน์ทำข่าว
ใช่
PR ว่างั้นเถอะว่าตัวที่เว็บตัวเองเนี่ยมีรางวัลที่หนึ่งซึ่งข้อเท็จจริงอะไรเราไม่รู้แต่เราก็แค่ได้แต่บอกว่ามันไม่ใช่เรา
อือฮึ จบไปแล้วนะคะสำหรับหมายสอบก็สัมภาษณ์พี่น็อต เจ้าของรางวัลเอ้ยเจ้าของฉลากพัดกอง
กองสลากพลัส
กองฉลากพัดพูดไปมั่วไปซั่วแค่แก้วเดียวนะเนี่ย
<laughs>
เคลียร์ประเด็นดราม่าทุกอย่างจากพี่ณวัฒน์ได้สัมภาษณ์แล้วก็วันนี้ไม่ใช่แกนะคะแกบอกว่าไม่ใช่แกอย่างแน่นอนเพราะแกให้จริงอะไรจริงแกพูดอย่างนี้นะทุกคนอ่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วแล้วก็เนี่ย ชีวิตนักข่าวไม่มีอะไรมากเลยทุกคนค่ะกินสัมภาษณ์
เมานอนเมานอน
เนาะ วันนี้ก็ไปสองหมายนะคะก็มีอิงฟ้าแล้วก็พี่นอทกองฉลากพัดก็ ประเด็นดราม่าทั้งนั้นเคลียร์ดราม่าทุกอย่างทุกสิ่งแล้วนะคะทุกคนตอนนี้กำลังกลับบ้านเป็นเวลา 2 ทุ่ม ถึงออฟฟิศก็น่าจะ 3 ทุ่มเพราะว่ารถติดมากเดี๋ยวให้ดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะถ้าเป็นไปได้เนาะอยากให้ช่องนี้เจริญเติบโตในวันข้างหน้า อาจจะหาคอนเทนต์อะไรที่มันแบบว่า มันสนุก ไปกว่านี้ที่มันไม่ใช่แบบ ถ่ายอยู่แค่นี้ก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นมากกว่าที่ เป็นนักข่าวส่วนมากถ้ามันแบบว่าบันเทิงบันเทิงหน่อยมันก็จะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเป็นแบบข่าวชาวบ้านมันก็จะแบบว่า บุกวิ่งลุยอย่างเงี้ย เดี๋ยวหาก่อนละกันเนาะ ฝากติดตามรายการติดตามนักข่าวด้วยนะคะทุกคนค่ะวันนี้ตากล้องของเรานะคะสุดหล่อนะคะ ไปละ ต้องได้นอนแล้วแหละเพราะว่ารถติดมาก บายตามติดนักข่าว ดูเหอะไว้ล่ะ